Kaonashi ผีไร้หน้าแห่งโลกวิญญาณ ผีไร้หน้าเป็นตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง Spirit Away ซึ่งผลิตโดย Studio Ghibli เขามีความสามารถในการตอบสนองต่ออารมณ์และกลืนกินผู้อื่น เพื่อให้ได้ซึ่งบุคลิกทางกายภาพของคนคนนั้นมา ผีไร้หน้า ปรากฏตัวครั้งแรกบนสะพานแดงหน้าโรงอาบน้ำ ในขณะที่ฮาคุกำลังพาจิฮิโร่ไปของานทำกับยูบาบะ เดิมที สภาพร่างกายของผีไร้หน้านั้น จะมีรูปร่างกึ่งโปร่งใส มีลักษณะคล้ายกับคนสวมชุดดำยาว ผีไร้หน้าจะสวมหน้ากากสีขาวที่มีการเติมแต่งลวดลายสีม่วงไว้บริเวณดวงตาทั้งสองข้าง ถึงแม้บนหน้ากากจะมีการวาดปากเอาไว้ก็ตาม แต่ในฉากที่โรงอาบน้ำจะเห็นได้ว่าปากจริงๆของผีไร้หน้านั้นถูกซ่อนเอาไว้ระหว่างลำตัว แล้วมันก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าลวดลายบนหน้ากากเอามากๆ ความสามารถของ Kaonashi หรือผีไร้หน้าที่เห็นได้ชัดเจนคือการลอกเลียนแบบ เมื่อใดก็ตามที่ผีไร้หน้า กินสิ่งมีชีวิตตัวอื่นเข้าไป เขาจะสามารถเลียนเสียงและบุคลิกของสิ่งมีชีวิตตนนั้นได้ ตัวอย่างเช่น ตอนที่ผีไร้หน้ากินเจ้ากบอาโอกาเอรุเข้าไป เขาก็จะพูดด้วยน้ำเสียงของเจ้ากบตัวนั้น แล้วเริ่มกระโดดเหมือนกับกบ แต่หากผีไร้หน้ากินสิ่งมีชีวิตอื่นเข้าไปเป็นจำนวนมาก เขาก็จะสามารถพูดด้วยเสียงที่มีน้ำเสียงหลายๆเสียงไปพร้อมๆกัน อีกความสามารถที่โดดเด่นคือ การเล่นแร่แปรธาตุ ผีไร้หน้าสามารถเปลี่ยนคุณลักษณะของสสารได้ เช่นในฉากโรงอาบน้ำ เขาสามารถเปลี่ยนโคลนให้กลายเป็นทองได้อย่างง่ายดาย ราวกับว่าสามารถเสกขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้ผู้คนหลงไหลและสนใจในตัวเขา ผีไร้หน้าหรือ Kaonashi เป็นตัวละครดั้งเดิมที่ถูกสร้างขึ้นโดยฮายาโอะมิยาซากิ ซึ่งเขาไม่ได้มีการอ้างอิงจากตำนานหรือเรื่องเล่าใดๆของญี่ปุ่นเลย เขาเคยอธิบายแนวคิดการสร้างผีไร้หน้าเอาไว้ว่า ตัวละครนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกๆคน มันเป็นความแตกต่างเพียงเส้นบางๆระหว่างวิญญาณร้ายกับเทพเจ้า ผีไร้หน้านั้นเป็นเพียงชื่อ และภายใต้หน้ากาก เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า เขาคิดอะไร หรืออยากจะทำอะไร ที่คุณมิยาสกิได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าผีไร้หน้า นั่นก็เพราะสีหน้าของตัวละครนี้ไม่เคยเปลี่ยน มันก็แค่นั้นเอง แล้วคนแบบตัวละครผีไร้หน้าก็มีอยู่ทุกที่บนโลก คนที่อยากจะเป็นอย่างคนอื่นๆ โดยที่ไม่รู้จักตัวเองเลย แม้แต่น้อย หากใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลย แน่นอนว่าอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แล้วก็ใครอยากให้เราทำข้อมูลอสูรตนไหน ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เช่นกัน สำหรับวันนี้